เจริญพร ท่านสาธุชน ผู้สนใจ ใฝ่ธรรม ทุกท่าน ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงของการฝึกปฏิบัติ ก็จะตอบคำถามก่อน
น้อมกราบขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ ในความเมตตาที่มีต่อท่านสาธุชนทางบ้านเจ้าค่ะ คำถามแรกนะเจ้าค่ะ ขอกราบเรียนถามพระอาจารย์เจ้าค่ะ การที่เราเดินตามปกติอยู่ และไปเห็นว่าทั้งการกระทบทางหู และทั้งการปรุงแต่ง ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว อยู่นอกตัวทั้งหมดเลย และจบไปอย่างรวดเร็ว เป็นสภาวะใดคะ รวมทั้งขณะที่นั่งรถทัวร์ และมองออกไปนอกหน้าต่างที่มีทุ่งกว้างใหญ่ อยู่ๆ โยมก็เห็นความคิดเรียงกันเป็นประโยคอยู่ในอากาศ ความคิดมีลักษณะต่อๆกันไป ทั้งสองสภาวะเป็นแบบเดียวกันไหมคะ ทั้งสองเหตุการณ์เกิดคนละเวลากันค่ะ อีกคำถามนะคะ ขณะนั่งสมาธิด้วยความง่วง โยมได้ยินเสียงธรรมะที่ฟังอยู่มากระทบ เกิดปิติ น้ำตายังไม่ทันไหล ก็เห็นจิตเป็นแผ่นสี่เหลี่ยมสีดำ คล้ายแผ่นหินอ่อน รู้สึกว่ารอบๆแผ่นหินนี้หลุดออกหมด เหมือนแผ่นหินลอยเด่นอยู่ คือสภาวะใดเจ้าคะ กราบขอบพระคุณเจ้าค่ะ
ก็เป็นเรื่องของสภาวะธรรมนะ การที่แม้ในชีวิตประจำวันเนี่ย สามารถรับรู้ถึงผัสสะที่มากระทบ นะ ความรู้สึกความคิดต่างๆที่ผุดขึ้นนะแล้วสิ่งต่างๆก็ ที่เรียกว่าเกิดดับอยู่นอกตัวนั้นนะ มันคือสภาวะของวิปัสสนาญาณนั่นเองนะ ที่เรียกว่าเกิดสภาวะแยกธาตุแยกขันธ์นะ เป็นของใครของมัน แตกดับของใครของมันนะ การแยกธาตุแยกขันธ์นั้นนะมันไม่ได้เกิดจากการที่เราใช้ความคิดตรรกะ มาจับแยกว่านี่รูปนี่นามนี่เวทนานี่สัญญานี่สังขารนะ แต่มันเป็นระดับของสภาวะธรรมจะเกิดขึ้นเมื่อจิตเข้าถึงระดับของวิปัสสนาญาณนั่นเองนะ จากปุถุชนจิตที่หลงเพลิดเพลินอยู่กับสิ่งต่างๆในโลกนะ เกิดการหลงยึดมั่นเป็นตัวเป็นตนขึ้นมานะ เรียกว่าเกิดอุปทาน เมื่อภาคเพียรศึกษาปฏิบัติธรรม ฝึกหัดขัดเกลาจิตใจตนเองอยู่เนืองๆนะ สังเกตว่าฝึกใหม่ๆมันยังยั้งสติขึ้นมาไม่ได้ จิตมันคอยไหลไปกับสิ่งต่างๆ แต่เมื่อภาคเพียรอบรมตนเองด้วยสติปัฏฐานสี่อยู่เนืองๆนะ จนมีสติตั้งมั่นเริ่มยั้งตัวขึ้นมาได้นะนะ ฝึกฝึกไปสติมีกำลังขึ้นการรับรู้มันก็กว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆนะ จนรู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัวนั่นแหละนะ เรียกว่าพัฒนาสติจนเต็มฐานนะ เมื่อสติเต็มฐานมันก็จะรู้คุมทั้งสี่ฐานเลยนะ ฐานกายมันก็รู้สึกขึ้นมาได้ทั้งตัวนะ ฐานเวทนามันก็รับรู้ นะสุขเวทนาทุกขเวทนาเนี่ย สบายกายมันก็รู้สึกได้ไม่สบายกายมันก็รู้สึกได้เฉยๆมันก็รู้สึกได้นะ เวลามันปวดมันเมื่อยมันก็รู้สึกได้รู้สึกถึงอาการที่เกิดขึ้นได้ เวลากายสบายนะหรือเกิดความรู้สึกที่สบายขึ้นมามันก็รู้สึกได้นะ แล้วก็สามารถรู้เท่าทันจิตใจได้นะ เวลาจิตมันมีราคะเนี่ยนะ มันจะเกิดความบีบเค้นขึ้นมานะ กิเลสเนี่ยมันมีอยู่สามระดับนะ ก็คือกิเลสละเอียดที่มันเป็นอนุสัยนอนเนื่องอยู่ภายในขันธสันดานหมักหมมอยู่นะ เป็นกิเลสที่มีกำลังมากสุดละแต่ปกติมันจะไม่ฟูขึ้นมาหรอกนะ มันเกิดจากการใช้ชีวิตของเราเนี่ยแล้วมันก็หมักหมมเป็นนะ ราคานุสัยอนุสัยคือราคะบ้างความกำหนัดต่างๆความโลภต่างๆปฏิฆานุสัยนะ อนุสัยคือปฏิฆะนะความหงุดหงิดความไม่พอใจกลุ่มโทสะนั่นเองนะ แล้วก็อวิชชานุสัยความหลงต่างๆนะ มันเกิดจากการใช้ชีวิตของเราแล้วมันสัมผัสผัสสะเนี่ย ปกติพอมันเกิดผัสสะมันก็จะเกิดเวทนาความรู้สึกขึ้นมานะสุขเวทนาบ้างทุกขเวทนาบ้างนะ ถ้าไม่มีสติรู้เท่าทันมันก็จะพัฒนาไปเกิดตัณหาความอยากนะ เกิดความพอใจไม่พอใจนะ แล้วมันก็พัฒนาไปสู่อุปทานความหลงยึดมั่นถือมั่นขึ้นมานะ เมื่อหลงยึดอยู่มันก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าภพขึ้นมานะความมีความเป็นขึ้นมาแล้ว เมื่อเกิดภพมันก็เกิดชาติละเกิดเป็นการเกิดเสวยละนะ ชรามรณะทุกขะปริเทวะกองทุกข์ทั้งปวงมันก็เกิดขึ้นนะในแต่ละขณะจิตที่เราดำเนินชีวิตตรงเนี้ย ท่านเรียกว่ากระแสปฏิจจสมุปบาท ผลจากการที่เราใช้ชีวิตแบบไม่มีสติเนี่ยมันก็จะสะสม เวลามันเปิดรับอายตนะมันก็เข้าไปหมักหมมในใจเป็นอนุสัยที่หมักหมมอยู่ภายใน นอนเนื่องอยู่ในขันธสันดาน เรียกว่ากิเลสอย่างละเอียดมีกำลังมากสุดละนะ ปกติมันจะไม่ฟูขึ้นมาแต่เวลาเรา เกิดสิ่งที่เรียกกระตุ้นเร้านะ การเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการสัมผัสมันจะกระตุ้นให้กิเลสตรงนี้มันฟูขึ้นมา เรียกว่าเกิดกิเลสระดับกลางนะ กิเลสระดับกลางเนี่ยมันก็จะ ถ้ามีสติเนี่ยจะรู้เท่าทันตรงนี้ได้นะ นะเป็นความพอใจ ราคะต่างๆเนี่ย พอมีสติตรงเนี้ยจะเกิดผัสสะ เกิดการกระทบ เกิดเวทนาความรู้สึกขึ้นมานะ เช่นทานอาหารที่มีรสอร่อยก็เกิดความสุขเวทนาขึ้นมา ทานอาหารที่ไม่อร่อยก็เกิดทุกขเวทนาเกิดขึ้นมานะ ถ้าไม่มีสติมันก็จะเกิดความพอใจไม่พอใจนะแต่ถ้ามีสติปุ๊บมันละตรงนี้ได้นะ เรียกว่าไม่เกิดตัณหานั่นเองนะอาหารของกิเลสนะ ถ้าไม่ทันมันก็จะไหลเป็นอุปทานละลงติดข้องอยู่แล้วก็เกิดวิวัฒนาการทั้งเรื่องของกิเลสต่อไป กิเลสระดับกลางเนี่ยถ้ามีสติรู้เท่าทันมันจะรู้ทันได้มันจะกุ่นอยู่ในใจ เกิดความชอบความชังเกิดความพอใจไม่พอใจ เกิดความหงุดหงิดนะ กลุ่มโทสะเนี่ยกิเลสระดับกลางมันจะบางทีมันก็ไม่พอใจนะ รู้สึกหงุดหงิดนะถ้าอะไรที่เราชอบมันก็เกิดความกำหนัดนะความเกิดความพอใจขึ้นมาเกิดความโลภอยากได้ขึ้นมานะ ถ้าเริ่มมีสติจะเริ่มรู้เท่าทันกิเลสระดับกลางได้นะ แต่ถ้าไม่รู้เท่าทันกิเลสระดับกลางเนี่ยแหละนะ มันก็จะล้นออกมาจนเป็นกิเลสระดับหยาบสุดที่เรียกว่า วิติกมกิเลสคือกิเลสที่ก้าวล่วงแล้วนะออกทางกายวาจาแล้วนะ เริ่มโกรธเริ่มโมโหอันนี้คนทั่วไปรู้สึกได้แล้วเริ่มลงไม้ลงมือพูดจาทิ่มแทงต่อว่าต่างๆเกิดการก้าวล่วงแล้วนะทางกายทางวาจา หรือบางทีข่มไว้ที่ใจแต่มันมันโมโหแล้วนะหรือว่ามันเกิดความกำหนัดอยากได้มากๆเนี่ยนะอันนี้กิเลสหยาบๆนะ ก็ เป็นกระบวนการของกิเลสนะแต่เมื่อเรามีสติเนี่ยมันจะค่อยๆทวนตรงนี้กลับมานะ กิเลสอย่างหยาบเนี่ยมันก็ละได้อยู่แล้วสำหรับคนที่มีสตินะ มีศีลเนี่ยมันละกิเลสอย่างหยาบนะ แต่มันจะเริ่มรู้เท่าทันกิเลสอย่างกลางละที่มันค่อยๆผุดขึ้นมาเนี่ยนะ ความชอบความชังความหงุดหงิดความพอใจไม่พอใจต่างๆเริ่มรู้สึกได้ พอฝึกฝึกไปสติมีกำลังขึ้นนะเริ่มเกิดปัญญาเนี่ยนะ สภาวะที่เล่าคือมันเกิดสภาวะเบิกบานละนะมันก็เริ่มรับรู้ตามความเป็นจริง ตรงนี้แหละมันจะเริ่มลงไป ชำระกิเลสที่เรียกว่าระดับอนุสัยได้นะ สิ่งที่หมักหมมอยู่ในขันธสันดานต่างๆก็ค่อยๆฝึกไปถ้าฝึกไปเอ๊ะทำไมกิเลสเราเยอะจังนะที่รู้สึกสิ่งที่มันผุดนั่นแหละนะ มัน ถ้ามันไม่เห็นเนี่ยมันจะไปชำระกันได้อย่างไรที่เรียกว่าต้องรู้ทุกข์นั่นแหละนะ เพราะระดับการจะชำระกิเลสระดับอนุสัยที่มันหมักหมมอยู่ในขันธสันดานเนี่ย เป็นกิเลสที่นอนเนื่องอยู่ภายในปกติจะไม่ฟูขึ้นมานะ สมาธิเนี่ยมันจะกดไว้เราจะไม่รู้เลยว่าเรามีกิเลสนะถ้าเราฝึกแล้วสมาธิดีๆต่อเมื่อเราระดับวิปัสสนาญาณเกิดปัญญาญาณเราจะเริ่ม เข้าถึงระดับ สิ่งที่มันเป็นนอนเนื่องอยู่ภายในนะ เราจะรู้เลยโอ้โหมันมันมีสิ่งที่ผุดผุดขึ้นข้างในนะ ก่อนที่จะมาถึงระดับกิเลสระดับกลางนะ กิเลสระดับกลางเนี่ยสติสัมปชัญญะเนี่ยรู้เท่าทันได้ แต่กิเลสระดับลึกละเอียดเนี่ยนะต้องระดับปัญญาญาณละระดับวิปัสสนาญาณเป็นต้นไป ถึงจะเข้าถึงสิ่งที่หมักหมม ที่เรียกว่าด้านมืดในใจนั่นเองนะ สิ่งนี้มีกำลังมากนะสามารถละได้ด้วยปัญญาญาณระดับวิปัสสนาญาณ เพราะฉะนั้นสภาวะที่เล่ามันก็อยู่ในวิถีของการฝึกปฏิบัตินั่นแหละก็ ฝึกหัดปฏิบัติเรื่อยไปนะ
คำถามต่อไปนะเจ้าค่ะ กราบเรียนพระอาจารย์ที่เคารพอย่างสูงครับ ตัวผมเองเป็นคนไม่ได้ปฏิบัติธรรม ไม่เคยเข้าใจเรื่องการปฏิบัติ จนกระทั่งมีโอกาสได้เข้าคอร์ส เมื่อวันที่ ห้าถึงสิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้ปฏิบัติยาว เก้า วันเป็นครั้งแรกในชีวิต เก้า วันนี้ ทั้งผมได้ลองปฏิบัติตามคำสอนของพระอาจารย์อย่างเข้มงวด วันที่ หนึ่งถึงสอง สับประงก แต่ไม่ได้ง่วง เลยใช้การดูอาการสับประงกนั้นแทน หูยังได้ยิน วันที่ สามถึงห้า เข้าถึงสภาวะโยกโครง วันที่ หก เข้าถึงสภาวะซาบซ่าน วันที่ เจ็ด ซาบซ่านละสงบนิ่ง วันที่แปด เป็นจุดสำคัญครับ เพราะพระอาจารย์ได้กล่าวถึงสภาวะที่ไม่เคยได้ยินมาก่อน อากาวิญญาสักอย่าง เมื่อพระอาจารย์นำเข้าสภาวะ ก็นั่งไปเรื่อยๆ จนโยกโคลง ซาบซ่าน สงบนิ่ง เข้าถึงสภาวะนี้เพียงแป๊บเดียว ก็ได้ยินพระอาจารย์กล่าวว่า อากาจุดๆๆ ทันใดนั้น ก็เหมือนว่าทุกอย่างระเบิดหายไปในพริบตา ทุกอย่างว่างเปล่า กว้างมาก จนไม่สามารถสัมผัสอะไรได้เลย ไม่มีสมอง ร่างกาย ไม่เหลืออะไร แต่ยังสามารถรู้ถึงสิ่งสิ่งที่เกิดขึ้น จึงคงไว้แค่รู้เท่านั้น ผมอยู่สภาวะนี้ รู้สึกว่านานพอสมควรครับ แต่พระอาจารย์ยังคงเงียบ ยังไม่กล่าวอะไร จึงลองกลับด้วยตนเอง โดยทำความรู้สึกตัวให้มาก รู้ให้มาก หายใจแรงๆ จนความเวิ้งว้างค่อยๆหดตัวลงเรื่อยๆ เหลือแค่เปลือกแข็งที่ไม่มีอะไรอยู่ภายใน เหมือนเป็นโครงเปลือกหิน ที่ภายในว่างเปล่าและใหญ่มาก พอทำความรู้สึกตัวไปเรื่อยๆ ก็ค่อยๆหดตัวลง หดตัวลง จนเริ่มขยับมือได้ และเข้าสภาวะเวทนา และฐานกายในที่สุด ผมจึงลืมตาขึ้นมา ก่อนที่พระอาจารย์จะกล่าวคำใดๆ ผมขอกราบเรียนสอบถามพระอาจารย์ดังนี้ครับ เผื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่เริ่มฝึกปฏิบัติใหม่ๆแบบผม คำถาม หากในอนาคต ตัวผมได้ปฏิบัติธรรมอีก และเข้าถึงสภาวะที่ไม่เคยเข้าถึง และไม่มีความเข้าใจในสภาวะนั้น เนื่องจากอ่อนด้อยเรื่องของประสบการณ์การปฏิบัติธรรม ตัวผมควรทำเช่นไร และอะไรที่ไม่ควรทำครับ ถึงแม้ว่าจะพอเข้าใจคำว่า แค่รู้ แค่รู้สึก และรู้ธรรมเฉพาะหน้า แต่ก็ยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ครับ มีอีกสองสามเรื่องที่ผมสงสัย และไม่แน่ใจ หนึ่ง สังเกตว่าทุกครั้งที่กลับจากสถานปฏิบัติธรรมหรือสวนธรรม ผมจะมีอาการปวดบริเวณจุดกลางหน้าผากอย่างหนัก แต่เมื่อกลับบ้าน หนึ่งถึงสอง วัน ก็จะหายจากอาการนี้ครับ แต่ตอนที่อยู่ที่นั่น จะไม่มีอาการอะไรครับ สอง ผมสามารถรับคลื่นวิทยุ ทีวีรุ่นเก่า ตั้งแต่ตอนเด็กจนถึงตอนนี้ ทีวีรุ่นเก่าที่เป็นรุ่นจอนูน เวลาเปิดเครื่อง แม้ปิดเสียงและอยู่คนละห้องกัน ผมสามารถตอบถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามีทีวีกำลังเปิดอยู่ มันจะเหมือนรับรู้เสียงซ่าๆ จากภายในสมองได้ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรครับ สาม ประสาทสัมผัสทางหูและจมูก ผมรับรู้ได้ไวและลึกมากกว่าคนปกติครับ สุดท้ายแล้ว กราบขอบพระคุณในความเมตตาของพระอาจารย์ ที่มีต่อทุกคนและทุกสรรพสิ่ง ครั้งนี้ทำให้กระผมที่ไม่เคยเข้าใจและเชื่อในเรื่องของการปฏิบัติ ได้เข้าใจถึงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าอย่างแท้จริง ตามที่พระอาจารย์ได้เมตตานำมาถ่ายทอดครับ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์เป็นอย่างสูงครับ
การศึกษาธรรมมันก็จะต้องผ่านประสบการณ์จริงด้วยตัวเองแบบนี้แหละนะ ก็เป็นสิ่งที่ได้สัมผัสนะด้วยใจของตนเองนะ ถามว่าเวลาเราเข้าถึงสภาวะละเอียดแล้วเรา นะควรจะทำยังไงถามเผื่อไว้ก็เพียงแค่ประคับประคองสตินั่นเองนะ แค่รับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนเราขับรถนั่นแหละเราขับรถแล้วเราขับไปด้วยความเร็วเนี่ยนะ เราก็เพียงแค่ประคับประคองรักษาสมดุลรักษา balance ไว้ ประคับประคองตนอยู่ประคับประคองสติอยู่นั่นเอง หลักนี้สามารถใช้ได้ตลอดรอดสายทีเดียวนะ เราไม่รู้ทำยังไงเราก็แค่ประคับประคองสติไว้นั่นเองนะ ก็ นะจากที่ไม่เคยปฏิบัติเลยเนี่ยนะ เราก็ได้เข้าคอร์สเก้าวัน นะอย่างเข้าถึงสภาวะพัฒนาการเร็วนะก็ถือว่าเป็นพัฒนาการที่เร็วนะ เรียกว่าตั้งหลักตั้งตัวได้เร็วนะนะ สิ่งเหล่านี้มันก็ต้องมีเหตุปัจจัยหนึ่งนะเราก็ต้องมีสิ่งที่เรียกว่าร่องเดิมของเราอยู่แล้วนะวาสนาเดิม นะเมื่อถึงวาระนะที่จะได้เข้าสู่ร่องเดิมวิถีเดิมมันก็จะมีเหตุจังใจ ให้เราได้มีโอกาสเข้ามานะพบพระพุทธศาสนา มีจังหวะที่เราจะได้ศึกษาปฏิบัติธรรมนั่นเอง นะเพื่อเปิดสวิตช์นะ ต่อเนื่องที่จะก้าวเดินต่อไปได้นั่นแหละนะ มันเป็นวิถีของเรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะแต่ละคนก็มีวาระของตน นะคอร์สปฏิบัติธรรมเนี่ยมันก็จะเป็นตัวช่วยให้เราได้วาง นะสิ่งต่างๆภายนอกลงได้มีโอกาสที่จะกลับไปอยู่กับกายกับใจตัวเองนะ ถึงแม้ปกติจะลงสอนเป็นประจำเช้าค่ำอยู่แล้วนะหลายคนก็ฝึกตามจากที่บ้านนะ แต่ก็ยังเล็งเห็นความสำคัญของสิ่งที่เรียกว่าออฟไลน์ก็คือคอร์สปฏิบัติอยู่นะ หลายคนเนี่ยนะ ถึงอยากจะแนะนำไปว่าทำบ้านให้เป็นวัดแต่ในความเป็นจริงแล้ว ที่บ้านมันก็ยังจอแจอยู่มากทีเดียวนะ มันยังมีสิ่งที่ทำให้เราหลงไปติดข้องไปเพลิดเพลินไป มีสิ่งกีดขวางการฝึกปฏิบัติอยู่มากทีเดียวนะ หลายคนก็ยังไม่สามารถตั้งหลักได้จากการปฏิบัติอยู่ที่บ้านเพราะว่ามันมีเรื่องเยอะนั่นเองนะ ต้องคิดต้องกังวลต้องดึงต้องห่วงหาต่างๆ คอร์สปฏิบัติมันก็จะเป็นตัวช่วยตัวหนึ่งให้เราได้มีโอกาสพักสิ่งต่างๆลงแล้วก็ มีโอกาสได้หยั่ง นะ ตั้งสติขึ้นมานะได้มีโอกาสเพาะบ่ม เหมือนกระแสน้ำที่มันกำลังเชี่ยวกรากเนี่ยนะ อยู่ดีเราเอาไม้ไปปักลงในกระแสน้ำที่เชี่ยวกรากเป็นไงมันปักไม่ลงหรอกปักแป๊บเดียวกระแสน้ำมันพัดล้มหมดเลยปักแป๊บนึงมันกระแสน้ำมันพัดล้มหมดเลย แต่ถ้ากระแสน้ำมันไม่ได้แรงมันค่อยๆเอื่อยนิ่งๆเนี่ย เราก็จะสามารถเอาไม้มาปักหลักได้นั่นเองนะ คอร์สปฏิบัติมันเป็นตัวช่วยให้เรา นะได้วางสิ่งที่คอยดึงรั้งทั้งหมดเลย มีโอกาสทวนเข้ามาอยู่กับกายกับใจได้มาศึกษาปฏิบัติธรรม สิ่งที่เล็งเห็นก็คือเล็งเห็นสำหรับโดยเฉพาะคนใหม่ที่ยังยั้งตัวขึ้นมาไม่ได้นะ ได้มาศึกษาก่อนได้มีโอกาสได้มาตั้งหลักก่อนนะ เมื่อตั้งหลักแล้วก็จะได้เรียนรู้วิธีที่จะไปดำเนินต่อไป นะ เริ่มจากน้ำที่มันนิ่งๆเอื่อยๆก่อนมันถึงจะตั้งหลักได้นะ พอเริ่มตั้งเป็นทีนี้ต่อให้น้ำมันเริ่มมีความแรงเราก็จะเริ่มประคับประคองและฝึกฝนต่อไปได้ นำไปใช้ในชีวิตประจำวันนั่นเอง เพราะคอร์สกรรมฐานเนี่ยวัตถุประสงค์หลักเนี่ยเอื้อเฟื้อให้กับคนใหม่โดยเฉพาะคนที่ยังตั้งหลักไม่ได้นะนะ ก็ได้มีโอกาสนะอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่าสัปปายะนะ ความเหมาะสมที่จะได้ศึกษาธรรมนั่นเองนะ เราเมื่อพอเริ่มตั้งหลักได้เริ่มรู้วิธีดำเนินก็จะได้ค่อยๆไปฝึกในชีวิตประจำวันต่อไปได้ นะ นี่คือวัตถุประสงค์หลักเบอร์หนึ่งเลยสำหรับคอร์สปฏิบัติ เอื้อเฟื้อคนใหม่ที่ยังตั้งหลักไม่ได้นะ หลายคนก็อาจจะเริ่มตั้งหลักได้จากการฝึกตามที่บ้านเนี่ยแหละแต่ก็ยังมีอีกมากที่ยังตั้งหลักไม่ได้เลย นะเพราะว่ามันมันมีหลายอย่างมากโลกมันมีกำลังสูงนะถึงจะฝึกตามเป็นประจำแต่มันก็ยังตั้งหลักไม่ได้ก็ยังมีอยู่มาก นะเพราะฉะนั้นจึงเปิดโอกาสเนี่ยหลังจากโควิดก็เริ่มมีคอร์สต่างๆตามมาเพื่อเอื้อเฟื้อให้กับ สาธุชนพุทธบริษัทได้มีโอกาส วางสิ่งดึงรั้งทางนอกมากมามาพักกายพักใจ ค่อยๆศึกษาธรรมบ้างนะ การศึกษาธรรมในที่สัปปายะเนี่ยมันจะทำให้เราเริ่มตั้งหลักได้ เมื่อตั้งหลักได้มันก็จะเห็นทุกอย่างตามความเป็นจริงได้นั่นเองนะ เปรียบเหมือนน้ำที่มันกำลังขุ่นอยู่มัวอยู่เนี่ยมันมองอะไรไม่ชัดหรอก ฟังธรรมไปมันก็ไม่เข้าถึงใจหรอกมันมองไม่ชัดเพราะมันขุ่นมันมัวอยู่ แต่ถ้าน้ำมันใสมันนิ่งซะแล้วเนี่ย มันเห็นชัดกุ้งหอยปูปลาอะไรมันเห็นชัดมันทะลุทะลวงไปหมดนั่นเองนะ การที่จะเข้าถึงความนิ่งความใสก็คือมันต้องกายวิเวกก่อนนั่นเองนะแยกกายจากสิ่งที่มันเป็น ความวุ่นวายต่างๆความสับสนต่างๆนะ พอกายวิเวกแล้วจิตมันก็จะค่อยๆกลับเข้าสู่ความนิ่งความใสความวิเวกนั่นเองจิตวิเวก จึงจะเข้าถึงอุปธิวิเวกการสงัดจากกิเลสต่อไปนั่นเองนะ เพราะวิธีของพระพุทธศาสนาจึงเป็นวิธีที่เรียกว่าหลีกออกจากความวุ่นวายทั้งปวง หลีกเล้นอยู่ในที่อันสงบสงัด นั่นคือวิธีของสมณะวิธีของความสงบนั่นเองนะ แต่ธรรมดาฆราวาสก็จะมีกิจภาระที่ต้องทำต่างๆเพราะฉะนั้น คอร์สปฏิบัติมันเป็นตัวช่วยหนึ่งเพื่อให้เราหลีกออกได้อย่างน้อยก็ชั่วคราว ได้พักหายใจหายคอ บางคนนี่ โรคปัญหาชีวิตรุมเร้ามากจนมันอ่อนแอเต็มที่แล้วนะ มันชีวิตมันมืดมนไปหมดแล้วมันมืดแปดด้านไปหมดแล้วฟังธรรมะยังไงมันก็ไม่เข้าถึงใจเพราะว่า มันเหมือนคนที่ป่วยหนักกำลังนอนพะงาบพะงาบอยู่จะให้ลุกไปทำอะไรมันก็ไม่ไหว มันต้องพักฟื้นมันต้องเยียวยาก่อนนั่นเองเพื่อโอกาสที่เราหลีกออกได้มาค่อยๆเพาะบ่มค่อยๆฟื้นตัว ที่เรียกว่าโรคทางจิตวิญญาณนั่นเองเรื่องของจิตใจนะ พอเราเริ่มแข็งแรงกลับไปใหม่เราถึงจะพร้อมที่จะไป ดำเนินชีวิตในโลกที่มัน นับวันมันก็เชี่ยวกาจขึ้นทุกทีทุกทีนะ สิ่งต่างๆในโลกเนี่ยถ้าเราไม่มีหลักใจที่มีธรรมะที่มั่นคงเนี่ย มันยั้งตัวได้ยากเดี๋ยวมันมีแต่ไหลไปหลงไปจมไปกับสิ่งต่างๆในโลก กิเลสตัณหาอุปาทานต่างๆนั่นเอง ก็เลยเห็นความสำคัญตรงเนี้ยนะก็เลย นะ ตอนนี้ก็เลยเริ่มคอร์สต่างๆก็เริ่มตามมาเพื่อเปิดโอกาส โดยเน้นให้กับผู้ใหม่เนี่ยมากหน่อยนะ ผู้ที่ ยังตั้งหลักตัวเองไม่ได้นะหรือผู้ที่ศึกษาธรรมแล้วแต่ยังตั้งหลักไม่ได้ก็มีโอกาสได้มา ให้โอกาสที่จะได้ตั้งหลักขึ้นมาใหม่ ได้เห็นทางสว่างในการดำเนินชีวิตนะ ระดับต่อไปก็คือสำหรับคนที่ศึกษาแล้วก็ มีโอกาสได้ชาร์จแบตมีโอกาสได้เก็บตัวปฏิบัตินะ แต่วัตถุประสงค์แรกก็คือเน้นให้กับคนทั่วไปคนใหม่นี่แหละนะที่ยัง ยังตั้งหลัก นะยังไม่มีธรรมะเป็นหลักของใจนั่นเองได้มาศึกษา นะเพราะฉะนั้นอย่าง นะที่โยมเล่ามาก็เป็นประสบการณ์ที่ได้สัมผัสด้วยตัวเองนั่นแหละ มันเป็นวิถีแบบนั้นแหละ แล้วก็เรียกว่าตั้งหลักได้ไว ได้สัมผัสสภาวะ ที่ละเอียดได้ไว สิ่งสำคัญต่อจากนั้นก็คือนำสิ่งที่เรียนรู้นำไปฝึกฝนปฏิบัติต่อไปนั่นเองนะ นะจะพบว่าการปฏิบัติข้างนอกนี่มัน มันยากกว่านะในข้อปฏิบัติมากทีเดียว ในข้อปฏิบัติมันคือตัวช่วยให้เรายั้งตัวขึ้นมาได้ก่อน แต่ของจริงมันอยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ในสิ่งที่เราต้องมีเรื่องราวต่างๆเข้ามากระทบ ก็เพียรศึกษาปฏิบัติ ปัจจุบันก็ลงสอนไปประจำเช้าค่ำอยู่แล้ว ก็สามารถฝึกตามที่ลงสอนไปประจำเช้าค่ำอยู่แล้ว ติดขัดอะไรสงสัยอะไรก็สามารถซักถามได้ เพราะสิ่งที่เล่ามาก็เป็นเรื่องสภาวธรรมนะ เป็นผลจากการปฏิบัติ การที่สัมผัสคลื่น วิทยุคลื่นต่างๆ มันก็เป็นเรื่องของจิตนั่นแหละนะ ค่อยๆเรียนรู้ศึกษาไปนะ